ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปที่วัดหลวงขุนวินกันค่ะ ก็ ทางก็ค่อนข้างที่จะ adventure พอสมควรนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชินชำนาญการขับรถขึ้นเขานะคะ แนะนำว่าให้ไปเอ่อเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนรถของ ทางที่ชาวบ้านเขาเตรียมไว้ให้จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตรงข้างทางกันด้วย
การเดินทางให้เราใช้เส้นทางเชียงใหม่ฮอด เมื่อถึงสามแยกสันป่าตอง ให้เลี้ยวขวาผ่านที่ว่าการอำเภอแม่วาง กิโลเมตรที่ สิบสอง ขับไปตามทางจนถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบหก ก็จะเห็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านหัตถกรรมเพื่อการท่องเที่ยว บ้านศพวิน ทางขวามือ เป็นเส้นทางเดียวกับวัดขุนวิน จะมีถนนลาดยางไปถึงบ้านชาวปากาเกยอห้วยหยวก ระยะทาง ห้า กิโลเมตร จากนั้นก็เป็นเส้นทางดินลูกรังสลับคอนกรีต ซึ่งจะมีความคดเคี้ยวและแคบ ขึ้นภูเขาสูงชันและลื่นในบางช่วง เป็นระยะทางอีก ห้า กิโลเมตร ซึ่งต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น เราแนะนำให้ใช้บริการรถกระบะของชาวบ้านบริเวณวัดศพวิน หรือศูนย์ท่องเที่ยววัดหลวงขุนวินบ้านห้วยหยวก เนื่องจากจะมีความชำนาญในเส้นทางที่มากกว่านะคะ ค่าบริการไปกลับ ก็ประมาณ แปดร้อย บาท นั่งได้ไม่เกิน แปด คนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงกันแล้วค่ะที่วัดหลวงขุนวินทุกคน การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะ adventure พอสมควรเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้ว ก็จากที่ทางที่ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เซียนเส้นทางเนี่ยก็แนะนำว่า ให้ ใช้บริการนะคะรถของชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็จะดีต่อใจมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนตามไปดูกันเลย
วัดหลวงขุนวิน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขุนวิน ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่มีอายุยืนยาวกว่า เจ็ดร้อย ปี ตั้งอยู่ท่ามกลางป่า มีพันไม้ป่าและนกหลากชนิด ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเนื่องจากเป็นวัดที่อยู่กลางป่าและไกลจากชุมชน ตั้งอยู่บนเขาในป่าลึก จึงเป็นวัดที่ถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่นานเกือบ เจ็ดร้อย ปีด้วยกันนะคะ จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครูบาอุ่นเรือนสุทธโธ แห่งวัดควรนิมิตร ตำบลมะขามหลวง อำเภอสันป่าตอง ลูกศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้มาบูรณะขึ้นใหม่ให้เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งค่ะ ปัจจุบันเป็นวัดที่มีความสวยงามมากด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ท่ามกลางบรรยากาศเย็นฉ่ำของป่าเขียวครึ้ม เป็นที่จำพรรษาของพระและสามเณร ทั้งเป็นที่ปฏิบัติธรรมของอุบาสกและอุบาสิกา โดยมีหลวงพ่อจรัญทุกขยาโนเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งท่านได้สร้างพระอุโบสถไม้ขึ้นสองหลังด้วยกัน ประดิษฐานพระพุทธรูปยืน ปางจงกรมแก้ว สูง เก้า เมตร ฐานกว้าง สอง เมตร เป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลัก จากต้นจำปีป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นไม้ที่ยืนต้นตายตามคำทำนาย ส่วนอุโบสถอีกหลังหนึ่ง ประดิษฐานพระนอน ปางปรินิพพาน และพระพุทธรูปไม้แกะสลักอีกหลายองค์ มีการบูรณะกุฏิและศาลาต่างๆ รวมทั้งสร้างบันไดพญานาค ที่อ่อนช้อยตามแบบศิลปะล้านนา สำหรับพระเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีเรื่องเล่าว่า พระพุทธองค์เคยเสด็จมายังบริเวณนี้ พบกับชาวลัวะสองคนคือขุนสาบและขุนสะเมิง ซึ่งได้กราบทูลขอพระเกศาธาตุไว้เพื่อบูชา แล้วก็สร้างเจดีย์ครอบองค์พระธาตุไว้บนยอดเขาเตี้ยๆ เรียกกันว่าพระธาตุม่อนเปี๊ยะ วัดหลวงขุนวิน เป็นวัดป่าที่อยู่ไกลจากชุมชนนะคะ ไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปา จึงใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เท่านั้น การเดินทางเข้าถึงตัววัดค่อนข้างลำบาก จึงเป็นหนึ่งใน unseen ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่น่ามาเยี่ยมชมอย่างยิ่ง หากใครมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เราก็แนะนำเลยนะคะ ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ใช้บริการรถคันนี้นะคะนำส่งเราขึ้นมาถึงที่วัดหลวงขุนวินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็เที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะลงไปทานข้าวข้างล่าง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ลงเขามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกหิวแล้วนะคะ เอ่อต้องหาอะไรทานรองท้องกันก่อนนะทุกคนก่อนที่จะเข้าเมืองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆตำบลบ้านกาดค่ะ มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะคะ น่าทานมากเลยทุกคนตกแต่งเป็นแบบสไตล์จีนๆเลยนะคะ นี่ชื่อว่าโรงเตี๊ยมต้าหลงค่ะ น่าจะมีเอ่อเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นว่าร้านนี้นะคะก็มีเมนูเด็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวจระเข้กันอีกด้วยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในเลยค่ะ อุ้ยเขาก็จะมีแบบว่าเก้าอี้นะคะ ไว้สำหรับนั่งห้อยขาด้วย ชมวิวบรรยากาศท้องทุ่งนาแบบนี้ อุ้ยสวยเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ จะนั่งแบบห้อยขา ก็สามารถที่จะนั่งเป็นเก้าอี้ธรรมดาได้ด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเมนูมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะคะว่าน่ากินขนาดไหนค่ะ เมนูน่าทานมากเลยนะคะทุกคน ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะทานกันได้นะคะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เภสัชปอยด้วยค่ะ